ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงการทำลายรานผลาญคนดี มาหลายตอน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสหลักธรรม ส่องถึงหลักกรรมเอาไว้10 ประการ เชื่อพระองค์ท่านเถอะ ไม่มีผิดเพี้ยน พระได้ตรัสต่อไปอาตมาถอดมาจากบาลีว่า6รับราชการยศดักดานผ่านทดท้อ เพราะผลตนคดงอ ต่อผู้ไม่ ให้ร้ายตน ใครทำลายลานผลาญคนดีในหน่วยราชการ ในองค์กร ต่างๆในสื่อโซเชียล ท่านประกอบอาชีพอะไรก็ตามอาตมายกคำว่าราชการนะ แต่ในองค์กรต่างๆก็เหมือนกัน แล้วนอกองค์กรท่านก็ไปทำลายเขาทำไม เมื่อท่านทำลายเขา มันเป็นการปิดกั้นตนเอง จากความเจริญ ไปสู่ความเสื่อม ยศดักดานเลยท่าน ไปไม่ขึ้นไปไม่รอดหรอก ที่อาตมาพูดนี่ ก็หมายความว่าในชีวิตไม่เคยทำหนึ่งไม่เคยกีดกันคนดี สองไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีคนดีและห้ามปราม แม้แต่ในวัด ออกกฎข้อหนึ่งบอกผมขอข้อหนึ่ง ภิกษุสามเณรภายในวัดสุทัศน์รูปใด ที่ ทำหนังสือสันเทศ จะด้วย เป็นกระดาษ หรือเป็นสื่อ ถือว่าทำความชั่วอย่างร้ายแรง คนมันไม่ชั่วเนี่ยมันไม่ทำหรอกท่าน เพราะความดีมันไปกีดกันคนชั่ว แล้วก็สุดท้าย ก็ไม่เชื่อกัน ตายอนาถทุกรูป ออกไปจากวัดเนี่ยไม่มีความเจริญแม้แต่การนินทากัน ดังนั้นสื่อโซเชียลมันเป็นการนินทาไม่ใช่ด้วยแผ่นกระดาษแล้วก็ เปลี่ยนซิมเสียเปลี่ยน อะไรฮะโปรไฟล์เสีย ท่านรู้ไหมว่า มันไม่ออกไปจากใจท่านวันหนึ่งฮะ ถ้าท่านไม่เจริญท่านลองกลับมาทบทวนสิว่าเพราะเราทำลายคนดีเราจึงไม่มีความเจริญ